หมายความว่ายังไง ออกจากค่ายเพลงเหรอ
อืม เลิกอยากเป็นไอดอลแล้วน่ะ
อ๋อ เพราะฉันใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะนายหรอกนะ ที่จริงเรื่องนี้ฉันเองก็คิดมาสักพักหนึ่งแล้วน่ะ
ฉันมัวแต่คิดถึงเรื่องตัวเอง จนลืมเรื่องกังวลใจ อนาคต หรือสิ่งที่นายต้องการในชีวิตไปเลย
ไม่สักครั้งเลยเหรอ
อืม ที่ว่าหนีมานี่ยังไง ไม่เป็นไรแน่ใช่ไหม
ก็อย่างที่เห็นน่ะ เพื่อที่จะช่วยนายซึ่งไม่เคยเป็นห่วงเป็นใยอนาคตของฉันเลยสักครั้งเดียว ฉันยอมลงทุนปีนกำแพงโรงพยาบาลระหว่างหนีออกจากบ้านเลยนะจะว่าไป ทำไมเราไม่
อ่ะโทษทีนะ
ผลักออกและขอโทษว่างั้น
ยังไงเรา ก็นอนเตียงเดียวกันไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
คือ ไม่รู้สิ
เฮ้ยดูทำเข้า เอาเถอะ เรามันเด็กหนีออกจากบ้านกันทั้งคู่ แต่พรุ่งนี้เราจะเป็นคู่รักที่เห็นทะเลเป็นครั้งแรก ฝันดีนะ